ช่วงนี้ไปดูมุมมองของนักเศรษฐศาสตร์นะคะในเรื่องของ ต่อนโยบายเศรษฐกิจที่มีผลต่อการเลือกพรรคการเมืองของประชาชนค่ะ ท่ามกลางในสถานการณ์และก็บรรยากาศการเลือกตั้งในปี 2569 ที่กำลังใกล้เข้ามานะคะนโยบายของพรรคการเมืองต่างๆจึงกลายเป็นปัจจัยสำคัญที่ประชาชนใช้ในการประกอบการตัดสินใจโดยเฉพาะประเด็นนโยบายด้านเศรษฐกิจที่ส่งผลโดยตรงต่อคุณภาพชีวิตและสังคมในอนาคตของประชาชนค่ะ ที่คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชัยยะคงมณีรองคณบดีฝ่ายวิชาการและวิจัยมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้เผยมุมมองเกี่ยวกับนโยบายการเลือกตั้งด้านเศรษฐกิจของพรรคการเมืองที่มีผลต่อการตัดสินใจเลือกพรรคการเมืองของประชาชนด้วยปัจจุบันประชาชนตื่นตัวทางการเมืองมากขึ้นถือว่าเป็นเรื่องที่ดีโดยให้ความสำคัญกับนโยบายด้านเศรษฐกิจที่แต่ละพรรคการเมืองได้ชูนโยบายในเรื่องของเม็ดเงินที่จะเข้ามาช่วยเหลือโดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุผู้ด้อยโอกาสและแรงงานเป็นนโยบายจูงใจของแต่ละพรรคซึ่งประชาชนต้องคำนึงถึงความเป็นไปได้และความยั่งยืนในระยะยาว
ในขณะเดียวกันมองว่ายังมีประเด็นสำคัญที่พรรคการเมืองไม่ได้หยิบยกเป็นนโยบายหลักไม่ว่าจะเป็นการรับมือสังคมสูงวัยการปฏิรูปภาษีหรือการเตรียมแรงงานไทยเข้าสู่ยุค AI ซึ่งล้วนเป็นโจทย์ใหญ่ของประเทศแต่กลับไม่อยู่ในกระแสนโยบายหาเสียงนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชัยยะเห็นว่าท่ามกลางโลกที่ขับเคลื่อนด้วย AI พรรคการเมืองควรมีนโยบาย reskill ที่เป็นรูปธรรมเชื่อมโยงภาคการศึกษาภาคธุรกิจและการยกระดับทักษะแรงงานเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศครับสำหรับการแก้ไขปัญหาความยากจนที่ได้ผลอย่างยั่งยืนจำเป็นต้องพึ่งนโยบายที่พัฒนาศักยภาพคนเพิ่มประสิทธิภาพแรงงานและสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจไม่ใช่แค่การพักชำระหนี้หรือแจกเงินที่ให้ผลเพียงชั่วคราวครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชัยยะได้กล่าวทิ้งท้ายว่าผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งต้องแยกแยะระหว่างนโยบายขายฝันกับนโยบายที่ทำได้จริงผ่านความรู้ข้อมูลและการคิดวิเคราะห์ที่ไม่ได้มองเพียงผลประโยชน์เฉพาะหน้าแต่ต้องเห็นทิศทางทางเศรษฐกิจของประเทศในระยะยาวและขอเชิญชวนให้ทุกคนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งโดยอย่ามองว่าเป็นหน้าที่แต่ให้มองว่าเป็นการเลือกอนาคตของประเทศในอีก4 ปีข้างหน้าค่ะ
จริงเราไม่สามารถแยกได้ถ้าเราได้พรรคการเมืองที่ดีพรรคการเมืองที่มีศักยภาพนะแล้วก็เหมือนที่อาจารย์บอกขายนโยบายดีๆไอ้คนที่จะมาเลือกก็ ขอให้เลือกนโยบายเลือกที่นโยบาย อย่าเลือกที่ ตัว คน ให้เลือกที่นโยบายเพราะนโยบายผลิตโดยพรรคการเมือง นะและอย่าเลือกที่กระแส เพราะฉะนั้นเราในฐานะที่คนที่จะเป็นผู้เลือกเนี่ย เราต้องตรวจสอบพรรคการเมืองตรวจสอบคนที่พรรคการเมืองส่งเข้ามา ตรวจสอบนะตรวจสอบพรรคการเมืองของอาจารย์ความหมายก็คือตรวจสอบนโยบายที่เขาผลิตออกมาว่านโยบายนั้นเนี่ย ฉันได้ประโยชน์ ในอนาคตจริงๆจากการเลือกเข้าไป ถ้านโยบายไหนดูแล้วเอ้ยมันไม่น่าจะเป็นไปได้ก็ไม่ควรจะเลือกให้เลือกที่นโยบาย คือจริงๆอาจารย์ไม่อยากเรียกว่าการเลือกตั้งคือหน้าที่นะแต่การเลือกตั้งมันคือการเลือกอนาคต นะอนาคตไม่ใช่อนาคตของเราเองนะแต่เป็นอนาคตของเพราะว่า4 ปี นะถ้าเกิดว่าเขาลงการ ลงนโยบายดีๆไปคนที่ได้รับผลประโยชน์คือรุ่นลูกของเรา รุ่นหลานของเรา เพราะฉะนั้นหน้าที่เขาไม่เชิงหน้าที่เราเลือกพรรคการเมืองเพราะเราเลือก สังคม เลือกโครงสร้างเศรษฐกิจเลือกความเป็นอยู่ ให้ตัวเราในอีก4 ปีให้รุ่นลูกรุ่นหลานของเรา ถ้าพูดอย่างนี้ มันจะให้ความสำคัญมากขึ้นว่าทำไมคุณควรจะไปเลือกตั้งการเลือกตั้งไม่ใช่หน้าที่แต่คุณควรไปเลือก เพื่อตัวเองและรุ่นลูกรุ่นหลานที่มีสังคมดีเศรษฐกิจดีมีเพื่อนบ้านที่ดี มีอะไรนะมีกฎหมายที่ดี